สั่งแบบเนี้ยไปตุนดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะต้องรอระหว่างที่รอเรามีของใช้ไงทุกคน
เฮ้ยเราเรา เรา เอางี้ว่าทุกคนสั่งมา เอางี้ทุกคนสั่งมาเดี๋ยวเราซุ่มแล้วโทรหาไปละ มันมีเบอร์ โทรไปหาแบบว่าขอบคุณนะครับ หน้าไหลเลย
อ่ะโอเค
โอเค
โอเคมาเดี๋ยวหนูจะหาคอนเทนต์ไปกันเรื่อยๆแหละ
เดี๋ยวแต่ยิ้มเราทำต้องคนอื่นทำ น้องดีม
สองขวดเราลุ้นเป็นสบู่โดนๆโอเคครับ
เอาป่ะทุกคนเอาแบบนี้ป่ะทุกคนใครสั่งอ่ะเราจะสุ่มโทรหา ว่าแบบ ขอบคุณนะครับที่โทรมาสั่งให้หนูนุ่นโทรไปหาเอาไหม โอเคโอเคไหมครับ
น้องนุ่น
สุ่มมา
สุ่มมา
โอเคไหม
ครับไหม
เอา โอเคครับห้ามพูดสุ่มโอเค
อ๋อห้ามพูด
ตื่นเต้นโอเคเอาละทุกคนพร้อมนะ
โอเค
เอาละแต่ว่าทุกคนต้องสั่งนะผมจะผมจะดูตามในนี้ที่เขียนนะน้องดีมครับ
โอเค ดีม
เอาละเอาละ
น้องดีม
ยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
อะไรนะ
โทรศัพท์โทรออกได้ป่ะมีตังค์ป่ะ
ได้มีตังค์จ้ะ
โอเคยืมหน่อย
รายเดือนเนาะ
โอเคโอเค ยืมหน่อยยืมหน่อย
เยอะดิ
แล้วทุกคนใครที่ผมโทรไปแล้วอ่ะไม่ต้องโทรกลับมานะมันเป็นเบอร์น้องที่มามาแพ็คให้นะ
ถ้าโทรมาได้คุยกับหนูนะ
ว้าวตอนนี้เราจะมุ่งทะยานไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
โอเค เดี๋ยวคนแรกไปที่ออเดอร์เท่าไหร่ดี นี่เป็นไง
นี่
โทรหาลูกค้า เดี๋ยวให้พี่นุ่นคุย เราจะโทรไปขอบคุณนะครับเราเริ่มจาก
อยากได้ยินเสียงแม่น้อย แม่น้อยคือไม่
อันนี้
สุ่มไป
อันนี้ไหม
อ่ะลองดูใครอะไม่รู้
อันนี้โปรสองสองขวด
ไหนเบอร์ไหน
นี่ไง นี่ไง
อ๋อ
โปรสองขวดนะครับ
โปรสองขวด
คนนี้อยู่บ้านหมี่ลพบุรี
เออ
เอาอะเอาอะไม่โดนบอกใช่ปะถ้าทำแบบเนี้ยไม่ทำไม่โดนหรอกแค่คุยโทรศัพท์ โอเค
ห้าสิบก้อนก่อนเลยแม่มีเบอร์แม่ปะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวห้าก่อน อ่ะคนแรกเราเริ่มแล้วนะทุกคน โทรติดด้วย
อ้าวก็ต้องเบอร์เขาเลย สวัสดีค่ะดูดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าคะ
ดูอยู่ค่ะ
คุณแม่ชื่อคุณ
อ่า คุณคุณคุณแม่ชื่ออะไรคะ
นุ่น แม่สั่งไปสามเลยจ้ะ
อ๋อแม่สั่งไปสามเลยเหรอคะ
แค่นี้
โอ้โห
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะ
อ่า
ค่ะแม่สวัสดีเอ่อทั้งหกพันคนหน่อยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะทุกๆคนสั่งเลยนะคะ
เอ
เออเป็นไง
ขอบคุณค่ะแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย
คุณแม่เขาดูไลฟ์อยู่ด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
เห็นไหม
แม่เขาดูไลฟ์อยู่ด้วย
เห็นไหมแม่โชคดีอ่ะ
สี่ขวดรอสายอยู่นี
นี่่
เอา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 
อ่าอ่าอ่าเอางี้เดี๋ยวโทรแค่ มีหนึ่งขวดสองขวดสี่ขวดสิบขวดอะไรอย่างงี้เดี๋ยวแบบโทรตามแค่อย่างละอันพอเมื่อกี้สองแล้ว
อ่ะโอเค อ่ะสองอันนี้
เอาไหนเนี่ยมันต้องเลือกอ่ะมันไม่มี มันไม่มีชื่อบอกอะทุกคน
เออ
แต่ผมกำลังหาสี่ขวดอยู่
บุญที่ทำมาจะหมดวันนี้ไหม
เอาดิเอาดิ
อ่าทุกคนเอานะเอานะโอ้โหนี่พอโทรปุ๊บเนี่ยคนขึ้นมาเป็นแบบ
ขึ้นมา
ขึ้น
อ่ะงั้นเดี๋ยวกดรีก่อนเดี๋ยวขออนุญาตกดรี
เดี๋ยวกดรีนะครับแล้วก็ห้าสิบขวดด้วยโอเคครับ
มันเลือกได้ปะ
นี่ สี่
มี
นี่ คุณพี่คนนี้อยู่เลาขวัญ
หมูอยู่แล้วขวัญ
อยู่กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
นี่ โอ้เบอร์แบบว่า ไอ้นี่มากเลยอะ เลข สูง อ่าผมโทรแล้วครับ อ่ะพี่นุ่นพูด สี่ขวด
อันนี้สี่ขวดนะคะทุกคน แต่เราไม่เจอ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะน้องนุ่น
นี่
<laughs> อาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อำเภอเลาขวัญค่ะกาญจนบุรีค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะที่สั่งสี่ขวดอันนี้เอ่อเป็นสุ่มโทรค่ะ
โอ้ดีใจหลาย
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวสวัสดีทั้งอ่าหกพันคนหน่อยค่ะหน้าไลฟ์
ให้ก่อนให้เออ
ๆจ้าสวัสดีเพื่อนๆทั้งหกพันคนนะคะ
โหน่ารักมากเลย
หาซื้อเซรั่มกันเยอะๆนะคะ
โอ้โห
เออน่ารักมากน่ารักมาก
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะฝันดีนะค
ฝันดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ นี่เป็นไง เลิศทุกคนเอ้ย
เป็นไงเป็นไง ผมบอกแล้ว
อยู่เราขวัญอยู่เราขวัญอ่ะลงไปสิไหนลงค่ะห้าห้าห้าสิบแม่สิห้าสิบน่าจะมีคนเดียว
โอ้ อืม หนึ่งขวดไหม
อ่ะมีหนึ่งขวด
หนึ่งขวดแบบ
เมื่อกี้สี่แล้วมันมีกี่เท่าไหร่มีสอง
สี่หรือสอง
สองแล้วแล้วก็สี่แล้ว
คุณพี่คนนี้อยู่ ศรีราชา
อืม
ชลบุรี
อืม
เพิ่งสั่งเมื่อกี้นี้เลยแต่ถือว่า
อืม
คือสั่งสั่งตอนนี้ก็ยังทันไงสั่งตอนนี้ก็คือแบบ
ใช่ใช่ ถ้าสั่งตอนนี้นะทุกคนสั่งตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าโทรหาเลยล่ะ
นี่ไปครับ นี่ไม่โชว์เบอร์ไม่โชว์เบอร์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องนุ่นนะคะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อกี้พี่สั่งไป หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งออเดอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าพี่อยู่ที่ไหนคะ
อ๋อ อยู่ศรีราชาค่ะ
อ๋อขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้โทรอยู่หน้าไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะน้องนุ่น
ค่ะ ค่ะแล้วเอ่อสวัสดีทั้งทักทายทั้งหกพันคนหน่อยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีหกพันคนหน่อยค่ะ
ค่ะ
ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี
ไง่ น่ารักทุกคนจริงๆ
ทุกคนน่ารักมากเลยผมบอกแล้ว
โอ้ยกดอีกรอบได้ไหม <laughs> คือนั่งนั่งอยู่เฉยๆก็คิดคอนเทนต์ขึ้นมา
ก็เรียวๆเราก็อยากทำอะไรเราก็ทำมันเป็น
ไหนอะอันไหนของแม่อะ
ของเราไง ตอนนี้สองไปแล้วหนึ่งไปแล้วสี่ไปแล้ว เอาที่มากกว่าสี่ก่อนจะหาก่อนนุ่นพูดไปก่อน เมื่อกี้ก็สี่
อะไรเหรอ
ขอแบบว่า ตึบๆอ่ะ
ใช่กำลังกำลังหาออเดอร์แม่น้อยอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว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 
แล้วก็มีออเดอร์สิบ โปรมาแล้วแล้ว ทุกคนกดได้เลยนะคะ กดได้เลยตอนนี้กดเลยนะ ถ้าใครกดตอนนี้อาจจะโดนสุ่มโทร ใครกดตอนนี้อาจจะโดนสุ่มโทร <laughs> ได้เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา แม่น้อยนี่ เขารอไลฟ์ลูกเลย เขาจะอยู่ออเดอร์อยู่ ตรงแรกๆเลยอะนะทุกคน ทุกคนอย่าลืมนะ กดไปได้นะคะ ตอนนี้สองโปรสองขวดจะเยอะมากสองขวดก็คือจะในราคา ห้าร้อยบาท เพราะว่าขวดละสองร้อยห้าสิบเองนะทุกคน แล้วตัวนี้ใช้ได้นานเป็นเดือนเลยนะ ใช้ทุกวันก็ใช้ได้เป็นเดือนนะ ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน รีบกดรีบกดตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ว้าว มุ่งทะยานแล้วนะคะ มุ่งทะยาน
หาไม่เจอเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์หนึ่งสองเนี่ยเยอะมาก
จนมันดันขึ้น แม่น้อย
เชิญขึ้นมาเลย
แม่อยู่ไหนแม่ เชิญยังไงอะเชิญเชิญแม่เหรอ
ใช่
เชิญยังไง ถ้าแม่ไม่ได้ไอ้นี่ก็ได้ใช่ปะ
นี่นี่แขกรับเชิญ ใช่ไหม
ใช
ถูกไหม
่
อันนี้มันจะเป็นพวกไลฟ์สด นี่
อ๋อ
นี่อ่ะ ใช่ไหมส่งคำเชิญแล้ว
อ่า แม่ อ๋อ
อ้าว
แม่ นี่นะ
อุ้ยทุกคนจริงเหรอ ทุกคน
ทุกคนปรบมือให้ห้าสิบออเดอร์ไอ้ห้าสิบขวดของแม่น้อยหนึ่งออเดอร์นะคะ
สวัสดีครับ วิจริงเหรอ
<laughs>
ทุกคนสวัสดีครับ
นี่ทุกคนปรบมือใหญ่เลย
นี่คือ แม่น้อยมหาเทพของนุ่นเนตรเองนะคะทุกคน
ทุกคนทุกคนเบื่อเสียงแม่น้อยไหมเนี่ย ทุกคน
<laughs>
ทุกคนน่ารักอ่ะ
ไม่เบื่อครับ
ฮะเปิดกล้องเหรอเปิดไงอ่ะ
หนูไม่รู้อันนี้หนู
อย่าเลย
โอเค
อย่าเลย
หนูโทรให้ทุกคนได้ยินเสียงแม่เฉย
ใช่อย่าเปิดเลย อายเขา
แม่น้อยแม่น้อยบอกให้เพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์พี่ๆน้องๆช่วยกันกดหน่อย แบบว่าช่วยกันอุดหนุนครับ
ใช่ ทุกคนจ๋ากดอุดหนุนลูกสาวลูกเขยไม่ใช่
เฮ้ย
ลูกสาวกับลูกชาย
ๆเออ
<laughs> ไม่ไม่ขอโทษขอโทษ ลูกของลูกสาวหน่อยนะของน้องนุ่นนะคะกดให้ถึงสองพันบ้านเลยได้ไหมอ่ะหมดในไลน์นี้
โอ้โ
โอ
ได้ไหม
ห้
สาธุ สาธุ
อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะอุ้ยคุณกันกัน
สำหรับแม่น้อยนะครับเดี๋ยวส่งของเซรั่มไปให้ห้าสิบขวดส่วนของที่เราจะให้เดี๋ยวไปเจอกันแล้วเดี๋ยวมอบให้
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ใช่เดี๋ยวไปเจอแม่แล้วหนูเอาไปให้แม่
นะครับ
ครับครับจะบอกว่านิดนึงจะบอกว่าของน้องนุ่นน่ะแม่น้อยใช้อ่ะตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะแล้วก็ที่หน้าสวยอย่างเงี้ยก็เพราะของลูกสาวด้วยนะเนี่ย
โอ๊ ย ได้ใจอ่ะ
โอเคแค่นี้ก็ได้ลูกเกรงใจ
ค่ะแม่ขอบคุณ
นะคะทุกคนจ๋าอย่าลืมกดนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่น้อยค่ะ
โชคดีครับลูกนูลูกโน่นบ๊ายบายรักนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับบ๊าย
ครับ
แม่
บาย ครับขอบคุณมากนะคะเป็นเกียรติมากเลยนะให้แม่ขึ้นไลน์ด้วยเนี่ย
นี่ ครับทุกคนช่วยกันกดนะ
<laughs>
บ๊ายบาย
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับลูกอ่ะโอเค
ออกแบบไหนอ่ะอ๋อ
แม่ออกเป็นด้วยเขายังออกไม่เป็นเลย
นี่ทุกคนเป็นไง ตอนนี้หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสองบาทแล้วจากหนึ่งพันห้าร้อยแล้ว
โอ้ จะถึงพันห้าร้อยบ้านแล้วทุกคน
เอา
แม่น้อยเสียงเจิดแจ้วไหมพี่การการสวัสดีครับพี่การการสวัสดีครับ
เอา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  ไปกันต่อ
ไปกันต่อนี่แม่น้อยบอกปุ๊บเนี่ยจะจะพันห้าร้อยบ้านแล้ว
ใช่ ตอนนี้นะครับ
แม่น้อยน่ารักใช่ทุกคน
สำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามา มีไหมน่าจะมีแหละ
มีนะคน
หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบ อุ้ยหนึ่งครั้งแบบรวดเร็วสองขวดนะครับห้าร้อยบาทแต่จะได้ เป็นสบู่แบบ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 นี้ไปด้วยนะครับเรามอบให้ไปด้วยนะครับอุ้ยไทยแล้วอะ
มันสดชื่นดีอะเราชอบ
นะครับแล้วสี่ขวดนะครับสี่ขวดจะได้กระดาษ Makeup Remover Wipe นะครับไปสองห่อเขาเรียกห่อป่ะ
หอม
สองชิ้นแล้วกันไปสองชิ้นนะครับ ใครกดแปดขวดจะได้ไปสี่ชิ้นนะครับเป็นกระดาษ Makeup Remover นะครับส่วน ใครกดสิบขวดนะครับจะได้ Makeup Remover Wipe ไปสาม
คุณเข้ามา
แล้วก็ได้สบู่ไปอีกสองนะครับนี่ครับตามโปรวันนี้เลยทุกคน
ช่วยเรื่องอะไรบ้างช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นค่ะแล้วก็กระชับรูขุมขนค่ะ
กระชับรูขุมขน ทำให้รูขุมขนเล็กลง
ใช่ค่ะคุณคุณคุณแม่ที่มีน้องหนูมีน้องอยู่ก็ใช้ได้นะคะตัวนี้จะเป็นสูตรที่อ่อนโยนสุดๆเลยนะใช้ได้นะคะใช้ได้ มา
ตอนนี้นะครับเหลือสต็อกทั้งหมดจาก ห้าพัน นะครับเหลือ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า ขวด
<gasps>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไป ลบก่อนนะ
ฮะ
ตอนนี้เราขายออกไป
ฮะ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าก็
ขวด
ขวด
ที่ออกไปแล้วนะครับวันนี้
ขอบคุณมากๆครับทุกคน
เฮ้ยทำไมมันมันมันดูแบบกระตุกกระตุกกว่าปะ ไม่กระตุกนะ
เครื่องร้อนปะ
ใช่เหรอ
กระตุกไหม เอาอันนี้ออกก่อนไหม
ไม่ เอาออกก่อน
โอ้ไม่ร้อนนะ
โอเค
ไม่ร้อนนะเพราะว่ามันโดนแอร์พอดี
อ่ะโอเค ไม่นะคะโอเคครับกลัวเน็ตมันหลุดครับทุกคน
ว้าว ขอบคุณนะครับทุกคนทุกคนรีบกดไปนะเพราะว่าหนูบอกเลยว่าหนูไม่อยากให้ให้พลาดจริงๆเพราะว่าเซรั่มอะรอนาน
และและที่สำคัญนะครับวันนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ตั้งแต่ขายของมาเนี่ยคือไม่เคยคิดอย่างนี้เลยเพราะว่า
ไม่อยากให้ไม่อยากให้พลาด
ไม่อยากให้พลาดวันนี้วันนี้มันมันมันเหมาะแล้วก็มันคุ้มมากๆครับ ปล่อยหวานปล่อยหวาน วันนี้มันมันมันคุ้มแล้วก็มันสมควรแก่การซื้อมากๆครับนั่นมันไม่ใช่แล้วนั่นมันซูเปอร์แมนแล้ว อันนี้ปล่อยหวานเป็นไร
สั่งแล้วจ้าสองคนขอบคุณครับ
ทุกคนวันนี้คือขอร้องว่า กดเถอะอย่าแบบว่าอย่ามัวลังเลอย่ามัวคิดเลยเพราะว่า วันนี้ไม่กดเดี๋ยวพรุ่งนี้ปรืนก็ต้องกดกดไปวันนี้มันจะมีของที่เราให้ไปด้วยนะครับของที่เราแบบคัดเลือกแจกให้ด้วยนะฮะ
นุ่น ตัวนี้คือนุ่นใช้เองด้วยนะนุ่นใช้เองด้วยนะเพราะว่านุ่นใช้เองก็ปาไปซะสิบแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าแล้วถ้าแบบว่า ขายหมดแล้วแล้วเราใช้อะไรวะ
คือนุ่นแยกไว้แล้ว นุ่นแยกไว้แล้ว ไม่ทันหรอกเพราะว่าไม่ได้เราก็ เราก็ใช้เหมือนกันไง
สามขวดครับ
ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนตอนนี้จากพันห้าร้อยบ้านแล้วนะรีบกดไปเลย
ใครที่สั่งสามขวดผมแนะนำให้กดสี่ขวดนะครับเพิ่มนิดนึงเพื่อของแถมที่มากขึ้น
พี่ขวดแถมไหมคะคะ
ไม่แถมไม่แถมไม่เจ๋ง
เอ่อแบบ สองขวดขอบคุณคร
ขัอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
บ ขอบคุณครับน่ารักมาก น่ารักมากทุกคน รีบกดเลยตอนนี้โปรเราให้จุกๆสองขวดสองขวดเราเราก็เดี๋ยวเราเลือกให้ว่าเราจะใส่อะไรลงไปให้นะคะสี่ขวด
ใช่ แต่เป็นเป็นสบู่เวอร์ชั่นทั้งสามเวอร์ชันนะครับ
สี่ขวดแบบนี้จุกๆแบบนี้เราก็จะได้กระดาษเปียกไปนะคะแต่ที่สุดแล้วคืออะไรที่เราให้ไปในกล่องนะคือจะเป็นสินค้าของเราทั้งหมดนะคะไม่มีสินค้าของอื่นๆนะ
นี่นะครับ อันนี้สำหรับโปรสองขวดก็จะเป็นสามตัวนี้เราจะ
นี่ สุ่มไป
เขาเรียกว่า ห้ามพูดว่านั่น
เอออ่าเราจะเลือกให้คละให้
คละคละไป คละไปให้ นะฮะ สามขวดได้เปล่า
สามขวดก็จะได้เป็นอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยไปอย่างใดอย่างหนึ่ง
สาม อย่างนะใช่แต่ถึงถึงบอกว่าถ้าใครที่กดสามขวดอ่ะอยากให้กดสี่ไปเลยเพราะจะได้ของของของที่เราให้ไปเนี่ย
ครับ ใช่ ใช่
สี่ชิ้นเอ้ยสองชิ้นเนี่ยสี่ขวดเนี่ยได้สองชิ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่